สวัสดีครับผมอยู่กับ Tamone gamer อีกครั้งนะครับ กับ Doulou Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับกับห่างหายไปนานนะครับปลดล็อก เลเวลห้าสิบกันแล้วนะครับผม นี้เมื่อปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็เลยจะพาไป รับชมนะครับ แดนสังหารผจญภัยโลกกว้าง กับลายแทงหีบสมบัตินะครับทั้งหก นะครับด่านนี้ก็ จะต้อง ไม่ได้จะต้องนะครับ เราจะได้วงแหวนนะครับ ห้าหมื่น ปีด้วยนะครับ เมื่อจบภารกิจนะครับ แล้วก็ สามหมื่น ปี สี่หมื่น ปีอีกมากมายนะครับ ตาม quest นะครับ เรามาดูกล่องที่หนึ่งกันเลย กล่องที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดินลงมาอยู่ข้างบันไดขวามือ อยู่ข้างบันไดขวามือ นะครับ กล่องที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปกล่องที่สอง เดินลงมาชั้นล่างนะครับ ทางซ้ายมือ มองหา โอเค อยู่ตรงบันไดเช่นเคยนะ แต่อยู่ทางซ้ายมือ โอเค กล่องที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ มองหา มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่เห็นนะ โอเคนะครับ ขึ้นมาบันไดชั้นที่สามนะครับ อยู่ขวามือเลยนะครับ กล่องที่สาม ขึ้นมาบันไดชั้นที่สามขวามือ โอเค ต่อไปนะครับ กล่องที่สี่ กล่องที่ห้า กล่องที่หกอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เรามาตามหากล่องที่หกกัน เราเดินเลยมาแล้วหรือเปล่านะครับ อ้าว กล่องที่หกอยู่แทบทิ่มตานะครับ ลงบันไดมาก็เจอแล้วนะครับ ชั้นที่สองนะครับ เผื่อใครข้ามไปนะครับ เราข้ามไปมองไม่เห็นนะครับ ก็ทั้งหกกล่องก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับผม